โขทัยนั้นถูกระบุว่าเป็นพื้นที่ที่ระดับน้ำยังถึงขั้นวิกฤตอยู่นะคะ แม้ว่าฝนจะหยุดตกลงไปหลายวัน แต่ว่าหลายจังหวัดในภาคเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังอยู่ในภาวะน้ำท่วมค่ะ ซึ่งขณะนี้ยังมีการเตือนด้วยนะคะว่าจังหวัดที่อยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจะต้องรับน้ำที่ไหลลงมาจากเหนือ ต้องเตรียมรับมือเฝ้าระวังไว้ให้ดีกว่า 10 จังหวัดนะคะ ไปติดตามรายละเอียดจากคุณดารินคล่องอัคระค่ะ
ขอบคุณค่ะ จนถึงขณะนี้นะคะ ทั่วประเทศนั้นยังมีจังหวัดที่มีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ถึง 15 จังหวัดด้วยกันค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานว่า พื้นที่น้ำท่วมนั้นอยู่ในภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ส่วนใหญ่นะคะน้ำนั้นยังท่วมอยู่ในภาคเหนือนะคะ โดยอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ และเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์นะคะ ส่วนน้ำที่มาจากภาคเหนือนั้นก็จะไหลลงมาที่ภาคกลาง จึงท่วมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะ ส่วนในภาคอีสานนะคะ ก็มีน้ำท่วมอยู่ด้วยกัน 4 จังหวัดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือที่บึงกาฬ นครพนม สกลนคร และอุดรธานีค่ะ จังหวัดสุโขทัยนะคะยังเป็นจังหวัดที่มีน้ำท่วมหนักที่สุดอยู่ในขณะนี้ค่ะ เพราะได้รับน้ำมาจากแม่น้ำยมที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่ ขณะที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นั้นมีน้ำท่วมอยู่นะคะ สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ยังมีน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตร และน้ำก็ไหลลงมาที่จังหวัดสุโขทัยค่ะทำให้ระดับน้ำที่สุโขทัยนั้นยังไม่ลดลงมากนักนะคะชลประทานจังหวัดก็รายงานว่าอำเภอศรีสัชนาลัยนี้ค่ะเริ่มมีน้ำลดลงนะคะ แต่ว่ายังไม่มากนักค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็คืออำเภอสวรรคโลกศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยและอำเภอกงไกรลาศนั้นยังอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะ ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะน้ำได้ไหลเข้าท่วมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำยมนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี้คือแม่น้ำยมค่ะ และนี่คือตัวเมืองของสุโขทัยนะคะ น้ำเข้าท่วมในฝั่งนี้ค่ะ ก็จะไหลไปตามถนนเส้นนี้ไปที่สี่แยกนะคะ และท่วมทางด้านบนและด้านล่างนี้ค่ะ สุดท้ายค่ะน้ำจะไหลไปที่จังหวัดกำแพงเพชรที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับชุมชน ธุรกิจและสถานที่ราชการในบริเวณนี้แล้วค่ะ ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย 10 วันนะคะ กว่าสถานการณ์นี้จะคลี่คลายลงได้ค่ะ ขณะที่จังหวัดนครสวรรค์ระดับน้ำท่วมก็สูงขึ้นอีกในวันนี้นะคะ โดยที่อำเภอชุมแสงนั้นมีน้ำท่วมเพิ่มสูงขึ้นค่ะ รวมทั้งที่อำเภอก้าวเลี้ยวอำเภอเมืองอำเภอโกรกพระ และอำเภอพยุหคีรีที่อยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ซึ่งการท่วมของน้ำครั้งนี้ก็จะขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆค่ะส่วนจังหวัดที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาตั้งแต่จังหวัดชัยนาทลงไปนะคะ ก็ควรที่จะเฝ้าระวังเหตุน้ำท่วมอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะกรมชลประทานคาดการณ์ว่าน้ำจะเข้าท่วมที่จังหวัดอ่างทอง และพระนครศรีอยุธยาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ แต่ล่าสุดมีรายงานว่าบางพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เริ่มมีน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมในบางพื้นที่แล้วค่ะ